เด็กไปโรงเรียนมาหิว หิวมาก เพิ่งกลับจากโรงเรียนครับ เหนื่อยไหมครับลูกเรียนหนังสือ เหนื่อยมากไหม โอ้เขียนหนังสือเยอะไหมครับ คุณครูใจดีไหมครับ คุณครูชื่ออะไรครับ อ๋อ น้องภูมิคุณครูชื่ออะไรครับ
ครูเมย์บรรพกิจ
เหรอครับ
แม่เมื่อคืนวันนี้ครูเมย์บรรพกิจไปหาหมอแล้วก็ แล้วครูตู้ก็มาอยู่
ครับ
อยากกินน้ำ แม่
ครับ